ต้นใหม่ศักดิ์สิทธิ์ของเราต้นสี่ตายปายสี่เป็นหรือซื้อเอิรนอีกอย่างหนึ่งว่าต้นไหม่มินิโคตรที่คอนร,ระเพ่งเมืองโคงประเทศเราก่อนสีฟังคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์่องยูทู e แสงมีเดียของอาตมาต้นไหม่มินิโคตร็มแมเมนต์้ดก,กำเนิดเกิดขึ้นอยู่ คนปาเพ่งเมืองโขงแข็งจัมปสัสกแห่งอุตสาคานีผู้เป็นเหมือนหักกำเนิดชีวิตและตำนานแห่งการอยู่่วมของผู้คนเฮมฟังแม่นำ้ำโขงมาอย่าง,งยาวนานบ่เคยมีไผเคยไปถึงต้นไม้มนิโคดเพราะเบื้องหลังกเกาะหินกลางน้ำที่ต้นมนิโคดเข้นอยู คือหน้าผาทีซ้ายน่ำของทางซ้ายได้ไหลตกลงไปเบื้องกลางอย่างนักหน่วงหุนแห่งตลอดทั้งปีจนกลายเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนดังนั้นผู้ที่อาจเคยผ่านไปไก่มณีโคตรลายที่สุดล้วนได้ตายไปในหน้าผาน้ำตกนั่นหมดแล้ว มณีโคดหรือตนแก้วมณีโคดเป็นสื้อตนใหม่ตนหนึ่งสังเสือกันวามีเพียงตนเดียวในโลกเติบโตท่ามกลางตำนานมากมายอยู่บนเงหินที่เป็นเหมือนเกาะเล็กๆที่กาวกันว่าเ่อเคยมีผู้ใดไปถึงกลางน้ำตกควนพะเพ่งและเอิญน,นานาวาเป็นในแอง กะราแห่งเอเชียด้วยความกว้างกว่าหนึ่งกิโลเมตรและสูงกว่า15เมตรกลางแม,ม่น้ำของซายนำทียาวที่สุดในอุซาคานทางตอนใต้ของประเทศลาวที่้ายแดนกัมพูียบางส่วนที่นี่อยีากต้นมณีโคดแห่งน้วาต้นสี่ตายายสี่เป็นจากตำนานของลาวทีเลาค้านกันว่าเป็นต้นไม้วิเศษ หากปลายสีไปทางใดก็จะมีแต่ความเจริญโดยมณีโคดมีปลายอยู่สากิง่งกิ่งหนึ่งสีไปทางแผ่นดินกัมพูชากิ่งหนึ่งสมาทางแผ่นดินลาวและปลายที่ใหญ่ที่สุดสีมาทางแผ่นดินไทยว่ากันกันอีกว่าการที่มีอุณภูมิความซืนและระบบนิเวทที่เหมาะ สมสเพอเห็ดห้เกิดต้นใหม่สนิทหนีเพียงต้นเดียวต้นไหม่ไม่มีโคดเป็นต้นใหม่ใหญ่เกิดอยู่กลางน้ำเสื่งไหลตอลงมาบนน้ำตกคอนพระเพงเคืนอยู่ตรงกลางละวางต้นไทสองตน้นลักษณะของกิ่งและใบไม่ไม่ดกน้านักแต่ที่ประหลาด พิสดารที่สุดก็คือแทนที่ต้นมมีโคตจะตั้งอยู่ตามธรรมศาสตร์เมื่อต้นหม่ทั่วไปที่เติบโตพุ่งขึ้นอยู่ฝ่าแต่กลับกฎธรรมศาสตร์โดยปลายให้หากแกวหกักหักฟอยพุ่งขึ้นไปในอากาศและห้เกี่งการสาขายังลงบุนพื้นนำแทนโดยยังเจริญ งอกงามอยู่ได้ไม่เศร้าตายมีตำนานเล่าขานจากคนแก่คนถาวาแต่เดิมตนใหม่นี้ไม่ได้มีความประหลาดพิศดศรแบบนี้แต่อย่างไรถาวาคราวหนึ่งมีสามันหน่อยผู้แร่คงคัดรูปหนึ่งได้ึ้้นไปนั่งจำศีลบำเพ็ญภาวนาอยู่ใต่ตนไหม่นี้ ซึ่งยังมีลักษณะปกติอยู่ตุกเสาก็ออกเิ้นธาบาทไปตามป่าตามเขาแม่บริเวณนั้นไม่มีผู้คนอยู่เลยแต่มีสมมามเนินก็มีอาหารแตมบาททุกเสาว,ว่ากันว่าสมมามเนินได้เป็นบาทมาจากพีบังบทซึ่งเป็นพู้สนิดหนึ่งที่มีจิตใจอบออมอา่ี ต่อมาวันหนึ่งสมาณีนธานนี้ก็ได้เดินลุยนำเข้าไปในโพรงไต้ต้นใหม่หายไปแล้วไม่กลับออกมาอีกเลยห่งขึ้นอีกวันต้นใหม่นั้นก็มีอันพิษกุรมศาสตร์และคงอยู่ในลักษณะนั่นตลอดมาในสมัยสงครามลาอนานิคมฝรั่งเศสเคยคิด จะระเบิดแกงคอนประเพ่งแห่งนี้เพื่อให้เพื่อผ่านขึ้นไปถึงเวียงจันไดแต่ก็ทําไม่สําเร็จยึงได้สร้างทางรถไฟคนถ่ายสินค้าและสิ่งของผ่านดอนคอนไปลงท่าเรือที่ดอนเดชซึ่งปัจจุบันกลายเป็นทางรถหาแถวบรรทุกนักท่องเที่ยวไปส้มนำตุกลิผี ความศักดิ์สิทธิ์ตามความเสื่อของชาวลาวยังมีเรื่องเร่าขานกันอีกว่าฝรั่งเศสเคยเอาเพื่อมาสุดเพื่อโค่นให้ตนใหม่มนิโคดนิลมและเพื่อทำลายความเสือ่อผูดผีและตำนานของคนลาวแต่ก็ทำาบอส์ซัมเลตบางคนเราว่าทหารทโีโหยตัวลงจากเฮลิคอปเตอร์ ทั้งจากฝรั่งเศสและรัเสเซียที่ต้องการพิสูจน์เรื่องเหล่านี้ล่วนแล้วแต่ตกลงไปตายกลางแม่น้าบอมีภไยสามารถลด,ดลงไปเหยียบเกาะหินเล็กๆที่เป็นที่ตั้งของตน้นไม้นิโครได้เลยรวมถึงเฮลิคอปเตอร์ ok ter, ลำหนึ่งของฝรั่งเศส ที่เปนไปใไก,กล้ก็ตุกลงยางไม่หูสาเหตุด้วยเส้นกันเรื่องต้นไม้มีโคตนั่นเราคานกันมาอย่างยงาวนานและเป็นที่หูจักกันดีในหมู่สาวลาวและสาวลาวอีสานด่านติดสายแดนอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดปุบุนรัสธานี โดยเฉพาะคราวหนึ่งเมื่อ60ิหา70ปีก่อนมีพระพิกคุหูบหนึ่งใดทุดงโปรดสัตว์อยู่แบบนี้ไม่ว่าทานจะเดินทางไปที่ใดก็มักจะกาวกับผู้ค้นที่พบผ่านอยู่เสมอว่าผู้ใดไปถึงลีผีหากเป็นผู้ไม่มีบุญบารมีแล้ว อย่าหวังเลยว่าจะได้เห็นตนมณีโคตผู้คนจึงลังไหลมาเบิงพบเห็นตนมณีโคตในที่สุดซึ่งก็ไม่สาบา่าต้นใหม่ตนนี้ขึ้นอยู่กลางนําใหญ่ที่มีมานานเท่าใดแล้วนอกจากนี้ยังมีตำนานโบราณของเราเราตำนานของมณีโคตมาจากเรื่องมารัญนะ อีกว่าทัดเคียนได้มาต่อสู้กับพลักษพรามที่นำของทหารของทัดเซียนอุนลลามาม่าตายถึง4,000คนนอนตายกลางนำ้ำของกลายเป็นเกะาะเหียกว่า4,000ดอนเมื่อ่ายัสํำเร็จจึงหักเอาเกียงใหม่บนิีโคตรมาสวยหักษาชีวิตายต้น โดยไหม่มณีโคดมีสองกิง่งคือกิ่งทางทิศตะวันออกสี่เป็นคือสี่คนตายห้ฟิลคนได้ส่วนกิ่งทางทิศตะวันตกสี่ตายคือสี่คนหายตายได้จิงทําใหายไฟพลักพลามมีสยสนะต้นใหม่มณีโคดมีสามกิ่งคือกิ่งสีกิ่งสีไปทิศเหนือใครกินผล ไม่ทิศนี้จะกลายเป็นนกยางเก่งทีสี่ไปทิศไต้ไปกินผลไม้นี่ยกกอจะกลายเป็นลิง่งและเก่งสี่เก่งสี่ไปทิศตะวันออกไปกินผลไม้นี่ก็กัับเป็นนุ่มสาวอันนี้เมนเรื่องเราเกี่ยวกับต้นไม้ม่ไโคตที่ว่าซักซิ์ของประเทศลาวที่คนลาวสาวหฮา คนลาวสาวพุทธเฮาประทันหูคันว่าเอฟซีทุกท่านทุกคนบ่าว่าจะเป็นเอฟซีทางฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาคันว่าได้ฟังได้สดับฮเฮาฟังแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยูทูบเซงมีเดียอาตมาจเจริญพร